กัดแล้วครับโดนเลย เรียบร้อยครับ ไม่เหลือครับตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยครับเอาไม่ทันนะ มันมาหลุดอยู่ริมฝั่งอ่ะ โอ้ยตายแล้วอัดมาตั้งไกล อัดมาตั้งไกลแล้วมาติดหญ้าอยู่ริมฝั่งแล้วผมขี้เกียจลงไปผมก็ดึงว่าจะให้มันหลุดขึ้นมานะ แต้มแรกด้วยครับหลุดไปแล้ว ไซส์สวยเลยนะครับเมื่อกี้ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดเลยนะ โอเคครับ มีได้มีหลุดเนาะตกปลา ไปกันต่อเลยครับ